เตือนแล้วแต่มักไม่ฟังครับมานักมวยจีนหลายคนคิดว่ามวยไทยสู้ไม่ได้นะครับคิดว่าหมัดจีนนี่แข็งกว่านักมวยไทยนะแต่พอขึ้นไปจริงครับบัวขาวไม่พูดเยอะครับซัดลูกเตะก้านคอเข้าไปเต็มๆฮะมาเตะทีเดียวนี่หลับกลางอากาศครับบางคนล้มแบบไม่รู้ตัวบางคนโดนนับ10แล้วก็ลุกไม่ขึ้นอีกเลยท่านผู้ชมบัวขาวครับไม่ได้สอนด้วยคำพูดครับแต่เขาใช้ขาเป็นครูใหญ่สอนให้จำครับโอ้โหนี่ฮะ สวัสดีครับวันนี้จะมารวมคลิปบัวขาวโหดๆนะครับนี่ครับมาน็อกคู่ต่อสู้ด้วยแข้งของเขาครับมาเตะก้านคอท่านผู้ชม ไปฮะมาดับ ห้าวนักมวยจีนนะครับทั้งสองคนนะครับมา ดูเกมมันชกครับว่าจะเป็นยังไงครับนี่ครับไม่จอมห้าวครับอยากเจอบัวขาวครับว่างั้นมาขอเจอสักครั้งในชีวิตครับ ได้เจอสมใจครับคู่นี้มาดูเกมมาที่ยกที่หนึ่งครับมาคู่นี้ชกกัน3ยกนะฮะท่านผู้ชม ดูฮะ จีนขึ้นมาก็ ทักทายบัวขาวด้วยหมัดกันนะท่านผู้ชมนี่ฮะอุ้ย มา บัวขาวยังนิ่งนะฮะเตะซ้ายขึ้นไปครับมาเช็คระยะครับบัวขาวเคลียร์ขาไม่ครับโอ้ย จีนไม่สนครับ เดินมาบนหมัดอย่างเดียวครับนี่ครับต่อยครับโอ้โหซ้ายขวาครับมา ต่อยซ้ายต่อยขวาบัวขาวทีบออกมาครับโอ้โห จีนมาเราเดินให้คุ้มนะครับมาเดินเข้าหาบัวขาวครับเตะขวาขึ้นไปครับบัวขาวคืนด้วยหมัดครับมาจังหวะนี้ฮะ ต่อยโอ้ยจังหวะตบซ้ายครับมา คนเชียร์สนั่นครับเตะซ้ายขึ้นไปครับน้องมวยจีนเตะซ้ายขึ้นไปครับจุดตัวนี้จอมห้าวนะครับมา อยากจะขอเจอบัวขาวครับนี่เตะซ้ายทักทายไปหนึ่งทีเตะขวาขึ้นกำแข้งครับเตะขวาคืนครับมาจับได้เกียร์ขาครับ ลงพับเพียบไปอยู่ข้างล่างครับมา นี่ฮะเดินรอแล้วครับบัวขาวไม่สนครับจีนเดินเข้าหาอย่างเดียวครับตอนนี้โอ้เตะซ้ายขึ้นไปครับบัวขาวสวยฮะมาไปฮะมาห้าวอีกนะครับโดดเข่าแซงซ้ายเข้าไปครับบัวขาวแทงขวาออกมาครับมานักมวยจีนไม่ยอมนะท่านผู้ชม หน้ารูปรอครับมานี่ครับเข้าไปต่อยบัวขาวครับเตะซ้ายตะลุดครับเตะบัวขาวกวาดไปเลยครับ โอ้โหหัวปักพื้นครับยังไงครับ มาลุกขึ้นมาต่อได้ครับถีบโอ้ยถีบยอดหน้าครับท่านผู้ชมมาบัวขาวนี่โหดจริงๆฮะนี่ครับเตะขวาขึ้นมาครับนี่ครับแทงเข่าขวาสวนออกมานี่ครับโอ้ยมาโดดแทงเข่าครับมาโอ้โหถ้าโดนนะมึงเอ้ยตีครับต่อยขวาครับบัวขาวมาไม่ใช่เตะซ้ายเตะซ้ายคืนครับโอ้ย มาจะยืนแลกแข้งกับบัวขาวครับอยากจะแลกแข้งกับบัวขาวจัดให้ครับนี่ครับโดดเข่าอุ้ยเข่าขวาเอาไปกินครับพอรูปหล่อโอ้โห มา เอายังไงครับยังห้าวอยู่ไหมครับเดินเข้าหาบัวขาวอีกแล้วครับอุ้ยต่อยซ้ายครับต่อยขวามาอุ้ยจังหวะหมัดหน้าขวาบัวขาวฮุกซ้ายออกมาฮะมา ไม่ฮะ หมัดก็มีนะบัวขาวไม่ใช่มีแต่แข้งครับยังไงนี่ครับอุ้ยจระเข้ฟาดหางครับนี่ครับสองครั้งอุ้ยเป็นไงโอ้ยเตะขวาหลุดครับโอ้ยคนดูชอบใจครับลุกขึ้นเชียร์ปรบมือให้บัวขาว แท็กซ้ายออกไปครับมายังมี บัวขาวต่อย entertain คนดูนะฮะ ตีครับเตะซ้ายไม่ถึงครับติดครับไม่บัวขาวบังโอ้ยเตะซ้ายแล้วครับโอ้โห มาตัวนี้มันห้าวเหลือเกินครับอยากจะเจอบัวขาวครับได้เจอฮะงานนี้ ต้องต่อยให้เต็มที่นะครับโอ้ยเตะซ้ายขึ้นก้านคอครับผู้ชมมา เต็มแก้มครับผู้ชมดอกตะกี้ครับนี่ครับโอ้ย โอ้ยโหดจริงๆครับบัวขาวมาวันนี้ก็โดดไปเข่าขวาครับโอ้โห ยังไง โอ้ยนี่ฮะ ต้องแบบนี้ครับต่อยครับเอา ผลักล้มลงไปครับไม่ทำอะไรครับดอกนี้ครับบัวขาวสวยฮะต่อยขวามาครับมาจีน นี่ฮะนี่ครับโอ้เตะซ้ายหลุดครับ เตะซ้ายจับได้ครับนี่ครับแทงเข้าขวาครับมาโอ้โห หงายท้องอีเลเตนังมาครับตอนนี้โอ้โหพ่อรูปหล่อเดินเข้ามาหาบัวขาวอีกแล้วครับมารับแข้งโอ้เตะซ้ายสวยครับนี่ครับสับศอกกลับโอ้โหบัวขาวต่อยครับตามเตะขวาขึ้นไปไปเตะขวาโอ้โห มันจะเล่นการคลองเลยครับบัวขาวโอ้โห นี่โอ้โหโหดจริงๆครับวันนี้บัวขาว มาต่อเกมมันจะยกที่2ครับท่านผู้ชมเตะขวาบัวขาวมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับขึ้นมาละเลงเตะอย่างเดียวครับนี่ครับโอ้ย ไอ้ครับจับพลิกว่าดอกนี้โอ้โห โหดจริงๆครับบัวขาวมาฟอร์มนี้ครับมาสุดยอดฮะดูฮะ ดูเตะซ้ายขึ้นไปครับมา นี่ครับพอได้ขึ้นเวทีเหมือนไฮยีน่าล่าเนื้อครับพร้อมจะล่าทุกสิ่งครับนี่เตะเข้าขวาบัวขาวโอ้โหสับศอกขวาอุ้ยใส่ครับท่านผู้ชมมายังยืนอยู่ได้ทีไปดึงทีครับบัวขาวสวยฮะต่อยออกมาเตะซ้ายขึ้นมาครับจีนบัวขาวถีบครับโอ้ยโดนศอกไปมึนนะครับเตะซ้ายดึงทีครับบัวขาว เตะจิ้มหมัดมาเตะซ้ายสวยฮะมา ออกอาวุธได้ครบเครื่องนะครับออกเป็นชุดครับนี่ครับเตะซ้ายขึ้นมาเตะบัวแข้งบัวขาวนะ บัวขาวถอยออกมาเตะซ้ายโอ้โหใส่ครับท่านผู้ชมต่อยขวาถึงโอ้โหต่อยล้มทั้งยืนครับเห็นที่ไหนครับนี่ครับรายการนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โห บัวขาวต่อยล้มทั้งยืนเลยนะครับ มาหนึ่งนับครับโอ้โหยกที่2ครับท่านผู้ชมมายังจะโหต่อครับบัวขาวยังไม่จบครับท่านผู้ชมเดินเข้าหาครับมา นี่ครับฮาวดีนะครับเตะซ้ายขึ้นไปครับนักมวยจีน ต่อยทิ้งครับโอ้ยบัวขาวนี่คือในหมัดครับโอ้ยหน้าสะบัดครับเตะซ้ายก้านคอโอ้โหสวยงามครับท่านผู้ชมดูภาพช้าไปยังโอ้ยฟ้าผ่าครับโอ้โห โอ้ย มา นี่ฮะไปยังครับโอ้ยใครจะยืนอยู่ได้ครับมาเต็มร่องแข้งครับเผาการขอจุดสำคัญครับท่านผู้ชม โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วครับงานนี้ โอ้ยสวยงามครับโหดจริงๆครับไฟนี้บัวขาว โอ้โหนี่ฮะ เก็บคู่ต่อสู้ด้วยจังหวะเตะก้านคอแข้งซ้ายของเขานะครับซ้ายหน้านะครับแต่เตะหนักจริงๆครับ โอ้โหโหดมากครับบัวขาว โอ้โหลุกไม่ขึ้นครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นห่วงคู่ต่อสู้ฮะ สปิริตนักกีฬาครับนี่ครับ มาต่อคู่ที่2ครับบัวขาวโหดอีกแล้วครับมันเดอ
比赛开始。
คู่นี้เจอกับ
但从比赛经验
กู้ฮุยนะครับนี่ครับนักมวยจีนครับ
上来说，那肯定是波球那是
ห้าวครับอยากเจอบัวขาวครับอยากมาแข้งเตะซ้ายมาครับมาบัวขาว
技高一筹。是的，而且宋老师，这是一场泰拳纯泰拳规则的比赛，对，
จิ้มเข่าขวาไปทักทายเบาๆครับมาเข้า
拳脚肘膝都可以用。
มา ในเงินจริงหมด
而这个纯泰拳比赛可以说是波球是纯泰拳的一个
กู้ฮุยถีบออกมาครับชม บัวขาวยืน นี่ครับโคตรนิ่งครับไฟนี้บัวขาวบอกตรงฮะมา
这个运动项目的一个化身，他取得过那么优异的成绩，
พร้อมทุกอย่างครับนี่ครับถีบหน้าทักทายครับแม่กู้ฮุยเตะรูปหน้าหน่อยฮะ
对吧？打最后打过天获得世界冠军，而且在这个纯泰拳的比赛里面
จังหวะนี้ครับ
多次获得世界冠军。
วัดระยะแทงเข้าขวาครับบัวขาวโอ้โหเตะซ้ายขึ้นไม่ติดครับแข้งครับ
所以在他身上，我们看，在他身上更能体现出这个泰拳的这种精髓的东西。
มา ถีบออกครับกู้ฮุย บัวขาวไม่สนฮะ
这场比赛对于
บัวขาวไม่สนเตะขวาโอ้โหเตะล้มทั้งยืนครับมาเต็มร่องแข้งเอาลุกขึ้นมาตีมาเลยครับกู้ฮุย หน้าตาแกเอาเรื่องนะครับท่านผู้ชมมาเตะซ้ายหลุดครับโอ้โห หน้าตานี่บึ้งตึงมากครับแม่งเคร่งเครียดเหลือเกินเตะซ้ายทีบัวขาวมา
我想在这场比赛里面，虽然这个顾辉也打过这个全国泰拳的这个比赛，获得过这个
ล็อกครับ ตีครับโอ้ย มา ได้ตีหนึ่งทีครับกู้ฮุย ล็อกครับแยกครับกรรมการมานี่ต้องอย่างแบบนี้ครับ จังหวะต่อยซ้ายก้มไปต่อยนะครับมาระวังนะบัวขาวจะเสยออกมานะเตะขวาโอ้ยตีฮะท่านผู้ชมโอ้โห
冠军，但是那个结束了，结束了，结束了，就一个太快了，比赛结束了。
พูดไม่ทันขาดคำครับเตะวัด
我估计
แข้งขวาดอกนี้ครับโอ้โห
这个顾辉
ดูสายตามองลุกไหวไหวไหมโอ้โหไหวครับท่านผู้ชมมา
太快了，这场比赛说没有还可以继续打，但是这场比赛
โอ้ยแกลุกมาหน้าตาเฉยครับ
强度之后继续来，
ก็ไม่ยอมนอนครับเต็มเข่าขวาสับศอกครับบัวขาวนี่ครับทีบอกไปครับต่อยโอ้โห
连续顶膝走，等等，波球要乘胜追击，
โอ้ยจังหวะนาทีทองครับ มาถีบออกฮะ
顾辉看能不能
มาเตะขวาหนึ่งทีครับบัวขาวมา
实现翻盘，再次扫地。顾辉太顽强，太顽强了！
ดูฮะความโหดของแกครับสับศอกครับ
我在想站起来之后，
ไม่ปานีครับบนเวทีนี่ครับโอ้
居然还能继续战斗，
ย ไม่ครับโอ้ถีบยอดหน้าครับโอ้โห
连续两个正蹬腿来自于波球，
สุดยอดนะดูฮะ
顾辉恢复的还不错，
จังหวะเขาทำบัวขาวตีครับโอ้ยจิกเข่าขวาตรงนี้ฮะต่อยขวาหนึ่งทีครับโอ้ยยัง
顶膝。现在啊，
เมาอยู่นะครับโอ้ย
这个波球在收着这种打，
หมุนมาเตะขวาหลุดครับบัวขาวมา
他没有全力的去打赢对手，因为他毕竟有高扫上头之后
โอ้โหดูครับไม่เคยปานีคู่ต่อสู้ครับบัวขาว
给了这个顾辉一个强弩。
ต้องเต็มที่ในเกมอยู่แล้วครับโอ้ยจังหวะนี้กระจับหลุดครับท่านผู้ชม
刚才是刮蹭到了裤裆。
มา โอ้โห
刚才这个高扫踢确实太
นี่ฮะโอ้ยหน้าตาแข็งเครียดเหลือเกินครับมา
突然，太突然了，而且这个变线的这个高扫踢，我们现在看过这个顾辉，现在还是有点这种晕晕的，还没有完全反应过来。
โดนไปหนึ่งนับครับจังหวะก้านคอฮะโอ้โห ตวัดซ้ายแข้งของแกนะท่านผู้ชม
这个
มา โอ้โทษทีครับมานี่ฮะ
波球
กระจับนะครับ
说好像自己这个护裆有点问题。
หลุดครับมา ไม่งั้นรู้เรื่องครับยกที่หนึ่งครับไม่ต้องมียกที่สองฮะดูแล้วครับมา
那么在这种情况下，
เจ้าตัวเซ็งนะครับ
现在要终结比赛，要整理一下护裆，再
โอ้โห ให้เวลา
这样也给顾辉一个
เปลี่ยนกระจับนะครับแม่กระจับน่าจะขาดนะฮะ
调整休息的一个时间，也给他一个时间。
โอ้ย นี่ครับเป็นรวมคลิป
因为我们想今天啊，这个顾辉
จังหวะของบัวขาวครับ
承受着巨大的一种心理压力，在跟波球来打比赛，
เตะคู่ต่อสู้นะฮะนักมวยจีนทั้งสองคนครับ เก็บคู่ต่อสู้ด้วยแข้งของแกฮะมา
这是一种不单单是一种技术层面的比拼，
นี่ฮะกูฮุย
更重要的是一种心理战，
โอ้ยแก ยืนนิ่งนะครับท่านผู้ชมมา
心理战。
ไอหมอนี่มันร้ายครับกูฮุย
确实啊，看到护裆呢是有这个，还是在
ท้าทายบัวขาวเยอะครับคนนี้ครับนี่ครับปูฮุยครับนักมวยชาวจีนครับดูภาพช้าท่านผู้ชม
调整自己的护裆。一上头背的强度，我们再看一下慢动作，看
ไปยังครับแข้งขวาครับโอ้โห
就是这一腿，
บั่นศีรษะไปเลยนะครับ
就是这一腿。我们所有人都以为这比赛就要结束了，因为告诉这杀伤力是很大。你看，再看慢动作，但这是非常非常非常刁钻的一腿。当中就给顾辉一个喘息的机会。是的，
โอ้ยแกลุกขึ้นมาหน้าตาเฉยแล้วครับโอ้ย สุดยอดฮะ นี่ครับถ้าฟิตไม่ถึงนี่นอนไปแล้วครับไม่ลุกแล้วครับมาอยากจะกลับบ้านครับ โดนแข้งนี้มาต่อฮะ โอ้โห สุดยอดฮะดูฮะมาต่อครับในเกม
比赛继续进行，
เดินเข้าหาปูฮุยเดินออกหมัดซ้ายครับเตะซ้ายบัวขาวคืนด้วยแข้งขวาฮะมา
顾辉使用自己猛烈的拳腿组合，给波球实施压力。
ฟื้นแล้วครับกูฮุย
因为顾辉这个左腿是绑架拳了，他通过这个短暂一个钟头休息之后，他现在
สับศอกครับมา เล่นศอกกับบัวขาวครับตอนนี้ ล็อกครับแยกครับกรรมการ นี่ฮะสวยฮะต้องแบบนี้ครับ
信心给调整一下信心。他如果那种被动来打，还会主动进攻，对吧？
มวยทำอะไรกันไม่ได้ต้องแยกออกนะฮะ บัวขาวยังนิ่งครับโอ้ยต่อยซ้ายเข้าไปเข้ามาจิ้มหมัดซ้ายฮะจิ้มเข่าขวาขึ้นครับบัวขาว
对方是高手，是这个泰拳王，但是我还不至于落后于这种程度。但是自己的并不是完全没有取胜的可能，因为
ต้องแบบนี้ครับมา มา แยกฮะ
我只要把我的技术打出来就行，是的，无所谓，
ต่อยที่ประเทศจีนนะครับไฟนี้นี่ครับโอ้ยถีบยอดหน้าอีกหนึ่งทีครับมาหายงงยังครับกูฮุย
因为你能跟一个泰拳王子郭球进行挑战，这种机会难得。
มา เตะซ้ายมาติดครับแข้งบัวขาว
是的，我们看到双方呢又是继续进行到了一个正常的
นี่ฮะ ดาวดำ .com แล้วครับไปสร้างชื่อเสียงให้กับศิลปะแม่ไม้มวยไทยในต่างประเทศนะครับ
比赛的局面。这场比赛是泰拳规则的昆仑决超级战，
นี่ฮะโอ้จังหวะต่อยซ้ายมาครับมา ไม่ถึงก็รอเสียบเข่าขวานี่ครับรอจังหวะสองครับบัวขาว
泰拳王子郭球对阵中国的酷刑者顾辉。
ยกเข่าขวาแทงไปเลยนะครับ
我们就从泰拳王子郭球，你就看他的
มา จังหวะจะเตะไม่ได้เตะครับ
扫踢的这种力量，
กูหุยหมดยกที่หนึ่งครับ
是吧？双方一对节奏开场。
มาต่อเกมมายกที่สองครับท่านผู้ชมจับตายกนี้ดูดีครับโคตรมันครับบองโตฮะ
看来这个顾辉也是毫不给郭球啊动拳套的机会，直接到了
นี่ครับจิ้มเข่าขวาบัวขาว
非常重的重拳打到了郭球，
มาครับ
郭球表示并无大碍，
เข่ากับมาจะถีบแล้วได้แล้วครับโอ้โห
前蹬腿直接
บัวขาวเตะกวาดไปแล้วครับโอ้ย
哇，这个扫踢
มาเตะ
这个
非常聪明，这个
ล้มทั้งยืนครับ
非常非常快啊！
มาโอ้โหลุกไวจริงๆครับกูหุย
郭球的一个带摔，
แกเครียดอะไรหรือเปล่าครับบัวขาวไม่สนโลกครับนี่ครับ
双方在
อยู่ในเกมอยู่แล้วครับนี่ฮะโอ้โห
像拿这种把位你拿不到的情况下，你这种，
โอ้ยแข็งแรงมากครับบัวขาว
我觉得还要打这种中远距离，
มา
打这种近战，
โอ้ยสับศอกซ้ายครับโอ้ย
用这种肘击的话，
เตะซ้ายขึ้นไปติดครับกูหุย
那你肯定不是这种对手，还要打一个中远，
เสียบเข่าขวาโอ้โหดอกนี้ครับท่านผู้ชมมา
控制一下距离，控制一下距离。
นี่ฮะจับล็อกได้ครับบัวขาวเสียบเข่าขวาโอ้ย
郭球的扫踢还有连环的袭击都是自己的杀手锏。
หิวปีกครับโอ้ยหิวปีกครับโดดแทงเข่าขวาโอ้โห นี่ฮะถีบยอดหน้าแล้วครับโอ้โหสัมผัสเท้าไปหลาย
正蹬腿，
หลายที่นะครับกูหุยนี่ครับโอ้ยยิงยังประดุกก็เห็นครับเสียบเข่าซ้ายครับ
反肘，继续的袭击，继续袭击。
ไปเข่าขวาครับบัวขาว สี่อุ้ยเข่าซ้ายครับโอ้โห
郭球实施
เต็มร่องเลยนะครับมา
这个刚才是顾辉实施这个反鞭拳，但是没有成功。
ยืนอยู่ได้ครับกูหุยต่อยซ้ายออกมาฮะ บัวขาวเตะขวาครับโอ้ย
双扫踢来自于郭球，
โงนไปแล้วครับ
正蹬腿。
โดนแข้งขวาโงนไปเลยครับมาเคลียร์ขาหน้าสวยฮะโอ้โหนี่ฮะ
你就看郭球的进攻的线路，你看他的进攻线路，
哎，非常非常的
มา
上来
立体。
กูหุยจะคิดจะออกเลยบัวขาวเคลียร์ขาหน้าก่อนฮะ
打不了我直接就一个，他这种低扫踢的低位置是，你看就踢你那个
นี่บัวขาวครับมา บัวขาวรอจังหวะเน้นๆครับท่านผู้ชมเตะขวาไม่ถึงครับดอกนี้ครับนี่ครับเสียบเข่าขวาโอ้ยแทงเข่าซ้ายครับโอ้โหสับศอกขวาหนึ่งทีฮะ
小腿的部位。这场比赛完全是这个郭球一种表演赛。
เอายังไงครับเจ้าพ่อคุณยังยืนอยู่ได้ครับรับแข้งบัวขาวเตะโอ้ยดอกนี้ครับปิวครับโอ้โห
郭球现在是面露非常自信的微笑。
มาปิวตามแข้งครับดูว่าเตะหนักจริงๆครับบัวขาว
这就是双方的力量对比上，这个郭球占据绝对这种优势。
จังหวะอุ้ยต่อยออกมาครับ เสียบเข่าซ้ายครับโอ้โห
这个时候，宋老师非常明显的看到顾辉的
มาเสียบเข่าขวาเข่าซ้ายครับโอ้ยเจ้าพ่อคุณเลย
信心呢有所下降，他自己的这种
ดูยังไงครับเสียบเข่าซ้ายย้ายเครื่องในหมดแล้วครับตอนนี้โอ้โห
非常擅长这种果断的重击拳出不来了。
อุ้ยเสียบเข่าขวาครับโอ้โหเข่าซ้ายครับโอ้ยท่านผู้ชมมา
不要打这种内围的战术，你根本不是他的对手。
ตับไตไส้พุงเละหมดแล้วครับตอนนี้เสียบเข่าซ้ายอีกแล้วครับ
郭球对于他的膝肘
บัวขาวเข่าซ้ายครับโอ้โห
这个
ล็อกโอ้ยเข้าปีครับตีเข่าโอ้ยยัดเข่า
你看这种战斗
对，非常非常重，
ครับท่านผู้ชมล็อกโอ้โห
这种膝撞，这个要抢夺，
โอ้ยอยู่ไม่ได้ครับมา
这要抢夺了，这要抢夺。
จะรับยังไงไหวครับโอ้ย หน้าเนอท้องพุง
顾辉能不能站起来？
พุนหมดแล้วครับเครื่องนงเครื่องในเละครับโอ้โหลุกขึ้นมาครับโอ้
比赛结束了，
โหพยายามประคองตัวเองลุกขึ้นมาไม่ไหวครับ
但是球会，这是一种内伤，这是一种内伤，是的，
กรรมการเห็นท่าไม่ดีครับยุติครับนี่ครับบัวขาวบัญชาเมฆครับ
这是一种内伤。郭球，他即使再站起来，也无法再继续战斗。
สร้างชื่อเสียงให้กับศิลปะแม่ไม้มวยไทย
对，
ว่ามันอันตรายแค่ไหนครับนี่ฮะโอ้โหสุดยอดฮะ
再站起来呢，昆仑决还是要保证这个比赛的一个
นี่ครับโอ้โห
安全的进行。当时
是啊，
确实啊，
จังหวะทำลายคู่ต่อสู้นะครับได้
刚才这一幕就在我跟宋老师的面前，向这种形式的孤劲，
โหดมากครับบัวขาว โอ้โหสุดยอดนะดู
这种形式的
拳腿的力量上，
ภาพช้านะครับท่านผู้ชม
包括对这个运动项目
นี่ครับ โอ้ยเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โห
泰拳的理解上，通过这场比赛，他知道哦，什么是天王，
เครื่องหนึ่งเครื่องในพังหมดแล้วครับนี่โอ้
什么是波球，他这种打法我的差距在哪？
ย โอ้ยย้ายเครื่องในหมดเลยนะครับโอ้โหเจ้าตัวสารภาพครับท่านผู้ชม
还是要去多去和这种
ดูหน้าฮะ
真是世界级的天王级的，
มา เลิกห้าวเลยครับโอ้ยนี่ครับ
可以说冠军的进行对抗，从而
โอ้จังหวะเตะล้มทั้งยืนนะฮะ
去更加的交流学习，提高自己。
对。
โอ้โหเสียบเข่าครับดูจังหวะเสียบเข่านี้ รุนแรงมากครับดูเข่าซ้ายครับคุณผู้ชม
你要打这个那边，你看，
โอ้ย
对，
ซ้ายดอกครับโอ้โห
完全给你架空了，我想怎么
他是完全
มา
打怎么打。
不在一个层次上面的一个非常细腻的一个
แกอึดอยู่เหมือนกันนะโอ้ยถ้าเป็นคนอื่นนี่
你看这种吸状，
内围的战术。
ซ้อมมาไม่ถึงนี่
对吧？
ลงไปนอนนะครับ
在上面我看，
จุกค่ะดูฮะ แต่ละเข่านี่โอ้ยเน้นๆนะฮะ
双手波球的双手游进拿到这个非常连续，
第四次，连续的第五次，
ดูฮะรับย้ายเครื่องในครับบัวขาวโอ้โห
第六次，实在受不了，实在受不了。
ตับไตไส้พุงสะเทือนครับงานนี้ฮะโอ้โห
一种非常
นี่ฮะห
可以说非常粘着的、非常细腻的这种看法，就是
ลังเกมนี้กูต้องเอาเปสนามขึ้นมาหิ้วลงจาก
力量的无处发挥。
这时候
เวทีนะท่านผู้ชม
顾阔已经没有完全的这种防守能力，完全是。
ไม่สามารถลุกเดินได้นะครับ